รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่สนุกมาก เหมาะสำหรับกับผู้ชมทั่วไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ iSpring เช่นเคย 16:30 น.กับผมระวีตัวทรงครับ วันนี้ใครที่ยังไม่ได้ไปงานที่ไบเทคบางนานะครับ Thailand International Mobile Show 2012 ต้องบอกว่างานนี้เขาจัดขึ้นรวมเอาทั้งเครือข่ายโทรศัพท์มือถือในบ้านเรา และโทรศัพท์มือถือเกือบทุกยี่ห้อเลยก็ว่าได้นะครับ มาจัดโปรโมชั่นจัดเต็มในงานนี้ใครยังไม่ได้ไปเดี๋ยวช่วงที่ 2 ของรายการจะพาไปทัวร์นะครับไปดูว่าโทรศัพท์มือถือที่ก็ออกมารุ่นใหม่ๆ จากหลายๆ ค่ายนั้นมีอะไรที่ต้องตาและโดนใจท่านผู้ชมกันบ้างนะครับ แต่ช่วงแรกวันนี้ครับขออภัยที่ไม่มีโซเชียลอัปเดตเพราะอยากจะให้เที่ยวงานเต็มๆนะครับแต่เรื่องของ IT อัปเดตยังมีอยู่เช่นเคยครับไปดูว่าวันนี้จะมีเรื่องอะไรมาแนะนำกันอีกครับ
Chrome. It's your web, and now you can take it anywhere.
ไอทีอัปเดต เรื่องแรกไปดูข่าวจาก Chrome นะครับ แอป Chrome บนมือถือตอนนี้เริ่มมีการลงมาพัฒนาแล้วนะครับ
So when you open a tab here, it instantly appears
ที่ผ่านมาใครที่ใช้
here.
iPhone iPad นั้นอาจจะเห็นแอปของ Chrome อยู่บ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าการใช้งานนั้นยังไม่ค่อย work สักเท่า ไหร่ครับ
You can start something in one place
ล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวมาจาก Google ซึ่งประกาศเปิดตัวแอปเบราว์เซอร์ Chrome อย่างเป็น ทางการครับใน
and pick it back up somewhere else,
เวอร์ชันบน iPhone และ iPad
just where you left off.
ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดศึกในสมรภูมิเบราว์เซอร์โดยตรงกับอุปกรณ์ iOS ของ Google นะครับ คือที่น่าสนใจตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม ครับตรงที่ว่า
All your stuff is always with you,
Google นั้นปกติแล้วจะทำแอปอะไรก็ตามเนี่ยจะ support บน Android ซะส่วนใหญ่ครับ
on your computer, your laptop, your tablet, and now,
เพราะรู้ๆกันดีอยู่ครับว่า
even here.
Google กับ Apple นั้นเ
It's your web, wherever you are.
ขาขุ่นเคืองกัน หรือว่าเขาอยู่คนละฟากฝ่ายกันนั่นเองนะครับ แต่ปรากฏว่าการลงตลาดมาครั้งนี้ครับทั้ง Google หรือ App Store ดันให้ผ่านด้วยครับ ดังนั้นก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นหลังจากนี้ใคร ที่ดูอยู่ตอนนี้สามารถเปิดไปโหลดได้
This is Chrome. It's your web, and now you can take it anywhere.
นะครับใน App Store ของ Apple แล้วก็โหลดเข้าเจ้าตัว Chrome ออกมาครับ
So when you open a tab here,
ซึ่งความพยายามของ Google ในครั้งนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะผลักดันไม่ใช่เพียงแค่ให้
it instantly appears here.
Chrome เป็นแอปเท่านั้นนะครับแต่จะให้เข้าไปแทนที่เบราว์เซอร์อย่าง
Love this.
Safari ของค่าย Apple เลยทีเดียวครับ
You can start something in one place
ซึ่งการเปิด เผยดังกล่าวนั้นเปิดเผยโดยบริษัท Google นะครับหลังจากที่มีการ จัดการประชุมของนักพัฒนา
and pick it back up somewhere else,
Google I/O ที่ ซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกา
just where you left off.
ซึ่งเปิดเผยหลังจากมีการพูดถึงเรื่อง Google Nexus Tablet ราคาถูกของ Google ที่จะออกมาต่อกรกับ Kindle Fire ของ Amazon ล่ะครับ
All your stuff is always with you,
ซึ่งก่อนหน้านี้ แอปเบราว์เซอร์ Chrome บนอุปกรณ์
on your computer, your laptop, your tablet,
mobile ของ Apple นั้น ก็เคยที่จะออกมาหลุด
and now,
ๆกันมาบ้างแล้วนะครับ
even here.
แต่คราว นี้การเดินหน้าที่จะ
It's your web,
ใช้งานเต็มๆเนี่ยเขาบอกว่าต้องการทำเนื่องจากปัจจุบันมีผู้ใช้เบราว์เซอร์
wherever you are.
Chrome ทั่วโลกที่ใช้บนไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อปหรือคอมพิวเตอร์ PC นั้นใช้งานถึง 110 ล้านรายแล้วครับ จากเดิมเมื่อ ปีที่แล้วนั้นมีเพียงแค่ 160 ล้านรายเท่านั้น
This is Chrome. It's your web, and now you can take it anywhere.
ปีเดียวพุ่งเกินครึ่งหนึ่งแบบนี้ แน่นอน ครับ Chrome Browser ตัวนี้น่าจะไปได้สวยแล้วครับ
So when you open a tab here,
แต่ต้องคอยดูครับว่าการใช้งานบน iOS จากค่าย Apple นั้น
it instantly appears here.
Chrome จะทำได้ดีแค่ไหน และจะชิงพื้นที่จาก Safari ได้หรือเปล่าครับ
You can start something in one place.
The Samsung Galaxy Tab 10.1 is easily the best and most competitively priced Android tablet in the
ไปดูเรื่องต่อไปกันบ้างนะครับ กับเรื่องของ Samsung ครับ ตอนนี้ใครที่ใช้งานแท็บ เล็ตหรือมือถือนั้น
It combines the power and features of the Motorola Xoom
ต้อง ยอมรับ จริงๆครับว่า
with the slim form factor and affordability of the iPad 2.
Samsung นั้นมาแรงครับ ล่าสุดนั้น คดี ของ Samsung นั้นตอน
Though it has some obstacles to overcome, there's a lot to love about this new Android tablet.
นี้ต้องพ่าย แพ้ไปในศาลแล้วนะครับ เพราะว่าลู
For starters, the Galaxy Tab 10.1 is the thinnest Android tablet to date,
ซี่โคผู้พิพากษา ศาล มลรัฐแคลิฟอร์เนียของ อเมริกานั้นมีคำสั่งตัดสินให้
measuring at just 8.6 millimeters thick.
Apple นั้นชนะคดีฟ้องร้องกับ
It's easy to store, transport, and hold, weighing a little more than a pound.
บริษัท Samsung Electronics จำกัดนะครับ ซึ่ง
Like most Android tablets, the Galaxy Tab is made largely of plastic,
เขาออกมาเรียก ร้องก่อนหน้านี้ให้มีการยุติขายเครื่อง
but the tritone aesthetic gives it a premium look and feel.
Samsung รุ่นนี้แหละครับ Samsung
But it isn't all flash.
Galaxy Tab
It's got quality tech under the hood.
10.1 ในสหรัฐอเมริกา ครับก็ส่งผลให้ผู้ผลิต
Its NVIDIA Tegra 2 processor, 1 GB of RAM,
iPhone กลายเป็นผู้ ชนะ ในสงครามสิทธิบัตรสมาร์ทโฟนในครั้ง
1280 by 800 display,
นี้ครับ
plus 2 and 3 megapixel cameras make it a rival to the iPad 2 and the Motorola Xoom.
ซึ่งก่อน หน้านี้ผู้พิพากษาหญิงคนนี้นะครับ ได้มีคำสั่งปฏิเสธ ข้อเรียกร้องของ
The Tegra 2 processor allows Google's Android 3.0 Honeycomb OS to run smoothly
Apple ที่จะระบุให้มีการระงับการขายแท็บเล็ ต Galaxy Phone ในสหรัฐ ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
and handle beefy apps with ease. Even when running multiple apps at the same time, the Galaxy Tab 10.1 keeps up with the pace.
ซึ่ง ทางตอนนี้ก็ออกมาเป็นมติเอกฉันท์ชัดเจนแล้วว่า Samsung แพ้คดี นั่น แปลว่าอะไรครับ
Menu navigation is lightning fast and the high-res display looks great.
คนใน อเมริกานั้นอาจจะไม่ได้ใช้ Samsung Galaxy Tab
As you would expect, the picture quality of the cameras is a little lacking,
10.1 ตัวนี้อีกแล้วครับ เนื่องจากว่าการแพ้คดี
but for basic video conferencing, they're sufficient.
นั้นเขาให้ความเห็นว่า
Battery life is also competitive,
มันเหมือนการคัดลอก และมีความ
around 10 to 11 hours per charge.
รู้สึกและการมองเห็น
But the Galaxy Tab falls victim to the slow-growing market of tablet-specific Android apps,
เหมือนกับการ ใช้งาน iPad ละครับ ซึ่งสงครามสิทธิบัตรครั้งนี้ไม่ใช่แค่ในอเมริกาเท่านั้นนะ
which still lacks any killer exclusives.
ครับ ยังลุกลามไปถึง
It also lacks expandable SD memory and HDMI output support,
ประเทศออสเตรเลีย เนเธอร์แลนด์เยอรมนีฝรั่งเศส
which is common in other Android tablets.
และอิตาลีด้วยครับ และ บางประเทศในเอเชียก็โดนเรื่องนี้ด้วย
There are also only 16 and 32 gigabyte models available,
เหมือนกันครับ
which leaves users looking for more storage capacity out of luck.
ถึงแม้ว่า Samsung นั้น จะพยายามที่จะแพ้สิทธิบัตรถึงแม้ว่าพยายามที่จะชนะสิทธิบัตรใน
Still, the Galaxy Tab 10.1 is competitively priced,
ครั้งนี้นะครับ แต่ ล่าสุด Samsung เขาก็ออกมา
with the 16 gigabyte model matching the iPad 2 at $499.
ประกาศตัวแล้วกับรุ่นใหม่อย่าง Galaxy S3 นะ ครับ
At the end of the day, the Galaxy Tab 10.1 is by no means perfect,
ก็บอกว่า Galaxy S3 ของ Samsung ล่าสุดนั้น
but it's definitely the upper
ออกมาประกาศตัวแล้วนะครับว่าเขานั้นจะทำการขายเจ้า S3 ตัวนี้ครับภายใน 2 เดือน ให้ทะลุยอดเครื่องทั้งหมด 10 ล้านเครื่องทั่วโลกเลยนะครับเขาบอกว่าทำได้แน่ๆแหมทำได้แค่ไหน และหนึ่งในนั้นเป็นท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับต้องคอยดูกันนะครับเอาละครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามบรรยากาศจากที่นู่นเลยครับงาน Thailand International Mobile Show 2012 งานนี้โทรศัพท์เพียบแล้วค่ายมือถือนั้นออกมาลดแลกแจกแถมกันเต็มที่เลยครับ